ผมเชื่อว่าในชีวิตของหลายๆคนเนี่ย เราจะต้องเจอกับช่วงที่เรารู้สึกตัน สับสน ไม่รู้ว่าชีวิตจะต้องไปทางไหน เราอาจจะรู้สึกว่างเปล่า ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากไปเจอใคร แล้วถ้าเราเอาอาการเนี้ยไปเล่าให้จิตแพทย์ฟัง เขาอาจจะบอกได้อย่างเดียวว่า คุณเป็นซึมเศร้า แต่ความจริงแล้วคือมันมีอาการเรียกว่า Dark Night of the Soul อาการอันนี้ครับสามารถใช้อธิบายถึงช่วงชีวิตที่ลำบากของคนคนหนึ่ง เช่นการจากไปของคนสำคัญ การเลิกกับแฟน หรือสำหรับหลายๆคนอาจจะเป็นช่วงวิกฤตชีวิต จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็คนที่มาปรึกษาผมอ่ะอาการอันนี้คือมันจะไม่ได้ดิ่ง มันจะไม่ได้ negative เหมือนโรคซึมเศร้าทั่วไป คือเราจะสามารถตื่นขึ้นมาฟังก์ชันอะไรได้อยู่ แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างไม่ครบในชีวิตเรา มีอะไรบางอย่างที่ขาดหาย แล้วลึกๆเราอ่ะมันก็จะเรียกร้อง มันก็อยากจะหา หนทางให้ได้ หาคำตอบให้เจอ แต่ทำเท่าไหร่พยายามเท่าไหร่ มันก็ไม่เจอ สำหรับหลายๆคนผมเชื่อว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างทรมานนะ การที่เราไม่เห็นทางออก การที่เราต้องตัดขาดจากผู้คน โควิด สิบเก้า pandemic ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งสำหรับหลายคนผมเชื่อว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ หรือว่าเป็น Dark Night of the Soul แต่ผมก็ต้องบอกว่าขบวนการนี้มันไม่ได้แย่ไปทั้งหมดนะ ผมเห็นว่ามันจำเป็นด้วยซ้ำการที่คนคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนกลายเป็นอีกคนคนหนึ่ง ข้อต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างอาการซึมเศร้ากับ Dark Night of the Soul คือคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยควรได้รับการรักษาและการฟื้นตัว แต่ Dark Night เหมือนเป็นสัญญาณให้เราเข้าหาตัวเองมากขึ้น ให้เราสำรวจประเด็นสำคัญในใจที่เราหลีกเลี่ยงมานานหลายปี ความจริงแล้วการที่ Dark Night เกิดขึ้นนะเป็นเพราะเส้นทางที่เราเดินอยู่อ่ะมันไม่ใช่แล้ว ในอดีตมันอาจจะใช่ แต่ถึงตอนนี้มันไม่สามารถตอบสนองกับศักยภาพและความต้องการที่แท้จริงของตัวเรา ซึ่งแน่นอนความว่างเปล่าและความหนักใจเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับชีวิตเราเกี่ยวกับเส้นทางที่เราเลือก ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ในตอนนั้นหาคำตอบไม่เจอ ทุกๆวันเนี่ยตื่นมาคือ ใจมันไม่สงบ ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะต้องทำอะไร แล้วผมก็เจอเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้ง มีทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องเส้นทางชีวิต หรือแม้แต่เรื่องเรียน ตอนนั้นน่ะผมเรียนวิศวะอยู่ จำได้เลยคือเดินเข้ามาในห้องครูยังไม่มา เพื่อนๆผมอ่ะสองสามคนก็นั่งคุยกันเรื่องเครื่องบินเจ็ต เรื่องหุ่นยนต์อยู่ ซึ่งฟังดูอาจจะเป็นโมเมนต์ที่ธรรมดามากๆเลยนะ แต่อยู่ๆผมก็เกิดคลิกขึ้นมาว่า เฮ้ย ใช่เหรอวะเนี่ย ณตอนนั้นน่ะในใจผมคือผมไม่เคยแคร์อะไรน้อยกว่าเรื่องเครื่องบินเจ็ตกับเรื่องหุ่นยนต์เลย ตอนนั้นน่ะคือผมมั่นใจว่าผมไม่อยากเป็นวิศวกร แต่คือหลังจากนั้นน่ะผมใช้เวลานานมากกว่าจะเลือกเดินออกมาได้ ไหนจะเรื่องปริญญาเรื่องงาน แต่มองย้อนกลับไปอ่ะถามว่าทุกวันนี้มันสำคัญหรือเปล่า คือไม่เลย ปริญญาใบนี้ช่วยอะไรผมตอนนี้ไม่ได้เลย คือเรากังวลว่าถ้าเราเลือกไปอีกทางอ่ะ แล้วเราจะทำไม่ได้ เราจะ fail แต่ความจริงที่ผมเรียนรู้ทุกวันนี้คือเส้นทางที่มันตรงต่อตัวเราอ่ะ ยังไงถ้าเรารักอ่ะ เราก็ทำ แล้วเราก็แก้ไข แล้วเดี๋ยวเราก็จะหาทางได้เอง บางครั้งการที่เราถอยออกมาเพื่อตั้งหลักอ่ะ มันอาจจะช้า แต่ขยับช้าๆ ดีกว่าไม่ขยับนะ ถ้าให้ผมเรียนซ้ำชั้นในเรื่องจิตวิทยา ก็ดีกว่าจบเร็วในเรื่องที่มันไม่ใช่ เพราะการเดินทางผิดอ่ะ มันเท่ากับเราไม่ได้เดินไง Slow motion is better than no motion เดินช้าดีกว่าไม่เดิน คืออีโก้ของเราอ่ะอยากจะรั้งเรื่องบางอย่างไว้ เพราะว่าเราเป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็ก ความเชื่อการกระทำสิ่งปลูกฝังที่เรามีมาตั้งแต่เด็กอ่ะ มันกลายเป็นตัวตนเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งมันไปอ่ะ มันก็เหมือนกับเราทิ้งส่วนส่วนหนึ่งของเราไป วิธีที่จะผ่านจุดนี้ไปได้อ่ะ คือคุณจะต้องดูว่าความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณติดอยู่ในจุดจุดนี้ ความคิดอะไรที่มันไม่ช่วยเราอ่ะ เราต้องปล่อยมัน เพื่อที่เราจะก้าวไปเป็นคนคนใหม่ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณอาจจะต้องตัดใจกับบางเรื่องที่มันไม่ตรงต่อตัวคุณ ความเชื่อที่พาคุณมาถึงจุดนี้ไม่สามารถพาคุณไปจุดต่อไปได้ คุณเลยจะต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณเห็นว่าสำคัญมากๆในตอนนี้ อีกห้าปีสำคัญหรือเปล่า ปริญญาใบนั้นสำคัญอยู่หรือเปล่า การที่เราอยากให้คนบางคนเห็นค่าเราอยากให้เพื่อนเรายอมรับเรา ผ่านไปห้าปีสำคัญอยู่หรือเปล่า คุ้มหรือเปล่ากับสุขภาพจิตที่เสียไป จำเป็นหรือเปล่าที่เราจะต้องดิ้นรนในทางผิดๆต่อไป คุณต้องกลับมาที่ตัวเอง ถามตัวเองว่าคุณมีความเชื่ออะไรที่มันไม่ช่วยคุณแล้ว ความเชื่ออะไรที่เรามีเกี่ยวกับตัวเอง อะไรที่มันกดศักยภาพของเราไว้อยู่ เพราะเมื่อเราปล่อยมันไปได้อะเราก็เข้าสู่ true self หรือว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา Dark Night of the Soul อะเปรียบเสมือนค่ายฝึก ที่ถ้าเราผ่านบททดสอบอันนี้ไปอะเราจะก้าวเข้าไปในการตื่นรู้ที่แท้จริงมากขึ้น การตื่นรู้ที่ทำให้เรารู้สึกถึงคุณค่าของชีวิตเราทำให้เราเจอเส้นทางที่แท้จริงของเรา ขบวนการทั้งหมดเนี่ยมันคือการเชื้อเชิญให้เราเลือกที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิตที่มันดีขึ้นที่ลึกๆอ่ะคุณรู้ว่าคุณมีได้ เหตุผลที่คุณทุกข์อ่ะ เพราะว่าลึกๆคุณรู้ว่าชีวิตคุณดีกว่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความสุข เรื่องความรัก เพราะฉะนั้นอย่าหนีปัญหา อย่าทิ้งโอกาสอันนี้ไป ความจริงที่น่าเศร้าที่สุดอ่ะ คือหลายๆคนไม่รู้ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเราอ่ะ ไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต แล้วเขาก็จะพยายามหนีความรู้สึกไม่ดีไง อาจจะดื่มเหล้า ทานยาซึมเศร้า ยานอนหลับ แต่ความจริงคือเมื่อคุณแก้โจทย์อันนี้ได้อะ ซึมเศร้าจะหายไป ความกังวลก็จะหายไป และคุณก็จะหลับสนิทแน่นอน ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วอยากพัฒนาตัวเองจริงๆจากข้างในอะ อยากเข้าใจตัวเอง เข้าใจการทำงานของจิตของเราอะ ให้กดลิงก์ใต้กล่อง ผมจะแชร์ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวเองและการทำงานภายใน ครับ ก็วิดีโอนี้ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบ content ผมอย่าลืมช่วยไลค์ แชร์ Subscribe กดกระดิ่ง ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอ เจ็ด ระดับขั้นการตื่นรู้อ่ะ ลองไปดูกันนะครับ สำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากมีความสุข มีพลัง มีความกล้า อยากจะไปให้ถึงศักยภาพของคุณนะ วิดีโอนี้สำคัญมากๆ ครับ ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ